เช็คอีกทีคือว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะดูด มันทำงานทีเลยมันจะเป็นแม่เหล็กทันทีข้างในดูดเนี่ยดูดมันจะดูดตุ๊บตุ๊บนี่ นี่ดูดคือไดโอดทำงานแล้วแล้วก็ มาลองปั่นดู ถ้าหลอดดับคือชาร์จ ถ้าไม่ดับก็แสดงว่ามีปัญหา ดับเนี่ยดับแล้วครับพอละมันติด ต้องใช้รอบเร็วๆหมุนอย่างนี้คือ ปึ๊บ หมุน พอได้รอบมันจะดับ ละรอบใดมันก็ติดอย่างนี้คือลูกนี้ชาร์จ เช็คง่ายๆอันนี้บวก เข้าสายเข้าหลอดไฟจะติด อันนี้เปิดสวิตช์ นะพอเราปิดสวิตช์ปุ๊บ ดับนะเปิดสวิตช์ติด นะติด ปิดสวิตช์ก็ดับโอเคแต่ถ้าเกิดชาร์จมาหลอดต้องดับ ถ้าไฟชาร์จ ถ้าหลอดติดแสดงว่าไฟไม่ชาร์จและแม่เหล็กตัวนี้ หน้าคอยนี่มันจะไม่ดูด นะครับมันจะไม่ดูดเนี่ยไม่ดูดเลย ถ้าเกิดเอานี้แตะปุ๊บ เนี่ย แตะไฟเข้าปุ๊บ หลอดติด ถึงไม่หมุนก็ตาม มันก็จะดูด นะฮะแตะปึ๊บดูดเนี่ยดูดละ อย่างเงี้ยดูดมันจะดูด ลบเข้านี่บวกเข้านี่ โอเคง่ายๆมันจะมีรูปบอก ฮะง่ายๆ ที่ใด ตามปลั๊กเลยปลั๊กมันอยู่ไงก็ตามนั้นเลย รูปมันจะรูปตามปลั๊ก บางทีแถวเรียงบ้าง3เส้นบ้าง4เส้นบ้าง ส่วนมากมีแค่4เส้น3เส้นพวก4เส้นนี้จะเป็น4เส้น3เส้นเป็นหัวฉีด3เส้นหรือว่า3เส้นน่ะจะเป็นของคาบูต่อง่ายหลอดเส้นนึงไฟตรงเส้นนึง โอเคครับ